เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับระบบแหวนใหม่นะครับที่เสริมขั้นเลือกเส้นทางของแหวนนั้นให้เป็นในแต่ละขั้นได้ทั้งเป็นการใช้ skill การโจมตีปกติ หรือจะเป็นผลของการที่เราจะเสริมทักษะของเรานั่นเองนะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับระบบใหม่นะครับระบบเขาเรียกว่าระบบทางเลือกวงแหวนนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นระบบที่ทางตัวเกมทำเพิ่มมาให้เราสามารถเลือกเส้นทางของแหวนที่เราเล่นได้นะครับโดยระบบนี้เนี่ยไต้หวันยังไม่เข้าเนาะเป็นรูปค้อนนะครับเราสามารถเลือกสีได้มีทั้งหมดสามสีนะครับสีฟ้าคือตีปกตินะครับสีส้มนะครับ สีส้มคือ skill แล้วก็สีฟ้าคือกายเอ้ยสีเขียวคือกายแท้วิญญาณยุทธครับคือเราสามารถเล่นได้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คงจะเล่น skill กันซะเยอะนะคงเป็นสีส้มอะครับค้อนเนี่ยเล่นสีส้มถ้าสายปีกเล่นสีฟ้าคือโจมตีปกติ ซึ่งเสือจะชอบมากๆนะครับโดยออฟหลักเนี่ย หลักๆเราคงเลือกไปประมาณนี้แหละคงไม่มีใครที่เลือกแบบแตกต่างแหวกแนวอะไรไปจากนี้นะครับอ่ะ เราดูไม่ได้นี่ ปกติดูได้ปะฉันอยากรู้แต่ละออฟว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะหลักๆพูดเลยละกันเนาะคือสีฟ้านะครับก็คือคุณลักษณะคือการโจมตีปกติแรงเพิ่มขึ้นเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานนะครับความเสียหายต่อการใช้การโจมตีแบบปกติเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มการโจมตีพื้นฐานให้ทั้งทีมเลยเพิ่มความเสียหายเมื่อเราโจมตีด้วยการโจมตีพื้นฐานนะครับ เพิ่มความเสียหายเมื่อเราทำการโจมตีหลายๆครั้งนะครับเหมาะกับเสือเหมาะกับจูชิงเหมาะสายปีกอะเอาง่ายๆสายปีกชอบตีชอบโจมตีเดี่ยวครับจะเป็นจูจะเป็นจูชิงหรือจะเป็นเสียวอุอชูร่าก็โจมตีปกติเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มการความเสียหายการโจมตีเดี่ยวให้กับเราและทั้งทีมนะครับความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อเราโจมตีด้วยทักษะเป้าหมายเดี่ยวง่ายๆว่าสีฟ้าเหมาะกับสายปีกมากๆนะครับ ส่วนสีส้มนะครับก็คือเพิ่มพลังของทักษะวิญญาณหรือ skill ทักษะวิญญาณของเรานั่นเองนะครับก็เพิ่มความเสียหายทักษะนะครับทักษะที่เราไม่ได้ใช้โดยกายแท้วิญญาณยุทธจะถูกนับนะครับกายแท้ไม่นับนะเพราะว่ากายแท้ต้องอยู่สีเขียวนะครับ ก็เพิ่มการโจมตีหลาย stack นะครับเพิ่มการโจมตีต่อ stack ให้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับเพิ่มความเสียหายการโจมตีเป้าหมายโดยรวมนะครับแล้วก็เมื่อโจมตีหลายครั้งก็ยิ่งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เหมาะกับการใช้ skill ส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่า เพิ่มความเสียหายด้วยการใช้กายแท้วิญญาณยุทธนะครับก็เพิ่มการโจมตีต่อการโจมตีต่อ stack ยิ่งตียิ่งแรงโจมตีหลายครั้งก็ยิ่งแรงนะครับเพิ่มการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวที่เป็นจากกายแท้ความเสียหายจากวิญญาณยุทธนะครับง่ายๆว่า ถ้าเป็นหกปีกจันว่ายังไงยังไงก็ไม่กายแท้ก็สีส้มอาจารย์อัพสีส้มไปก่อนแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการวิทยาทานนะครับเนี่ยอ๋อมันมีขึ้นตรงนี้นะครับอาจารย์อ่านไปให้ฟังเมื่อกี้แล้วล่ะนะครับก็หลักการแบบง่ายๆนะครับก็คือสีฟ้าเนี่ยก็คือโจมตีปกติเหมาะกับสายปีกมากๆนะครับ สีส้มนะครับคือการใช้ skill ซึ่งเหมาะกับสายค้อนนะครับสีเขียวครับการใช้วิญยุทธก็แล้วแต่การเล่นของแต่ละคนเลยนะครับเพิ่มความเสียหายอาจจะเป็นเอาไปใส่สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งก็เป็นอย่างปีปีตรงก็ได้เพราะมันมีกายแท้เสริมให้กับทีมได้นะครับงั้นก็ มา เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยสินะอุ้ยเชี่ยอย่างสวย อุ้ย แหวนสวยมาก แหวนยังสวยเลย นะครับแล้วเราก็สามารถอัพปีขึ้นได้ครับเห็นปะ อัพแต่ละขั้นก็เรียกว่าจะเพิ่มนะครับเพิ่มความเสียหายที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราเนี่ยทำได้นะครับมันจะมีแต่ละขั้นนะก็คือส่วนตัวทั้งทีมนะครับไออันที่เป็นรูปลูกศรชี้ขึ้นไหนปะเนี่ยลูกศรชี้ขึ้นที่มันเป็นอันล่างเนี่ยลูกศรชี้ขึ้นคือตัวเองนะครับแล้วก็อันที่เป็น เป็นรูปบ้านก่อนอะไอ้คล้ายๆรูปกระท่อมอะก็คือให้ทั้งทีมนะครับทักษะวิญญาณเพิ่มขึ้นทั้งทีมสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นเป็นเดี่ยวเป็นเดี่ยวเป็นทีมเป็นเดี่ยวเป็นทีมเป็นเดี่ยวเป็นทีมคือมันสามารถเพิ่มให้ตัวเองแล้วก็เพิ่มให้ทั้งทีมได้ด้วย อุ้ยอันนี้ถือว่าดีนะเพราะว่าทำแล้วนี่มีประโยชน์มากนะครับอ๋อใช้อันนี้ในการอัพถึงว่าอันนี้มีให้ฟาร์มตลอดเลยนะครับจะมีหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ ไปเลยลูก อืมก็ดีขึ้นนะเนี่ย อันนี้จานเป็น เอ ที เค อยู่แล้วปะเนี่ยสีแล้วอ๋อสีส้มเฮ้ยแต่แหวนสวยมากจริงนะ แหวนสวยมากครับแหวนสวยมากงั้นก็ จัดเลยแล้วกันครับ นะครับ ปึ๊บปั๊บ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 ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ อือหืออัพปีขึ้นครับยิ่งอัพก็ยิ่งแรงนะครับมีทั้งโจมตีเดี่ยวโจมตีทีมนะครับมันมีเขาเรียกว่าหลาย stack มากๆเลยในตัวของน้องอ่ะ ดูดิโห เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห ยัง ยังเยอะอะ stack บ้า stack บออะไรวะเนี่ย โอเคหอมปากหอมคอประมาณนี้แล้วก็ ปีปิตงก็คงจะใช้เป็นกายแท้วิญญาณยุทธก็ได้นะเสริมความเสียหายจากกายแท้ให้เราทั้งทีมด้วยจริงๆอ่ะหกปีเอากายแท้สักวงหนึ่งก็ได้นะถ้าตามที่จารย์ลองไปถามของอ่า คุณอ้นมานะครับคุณอ้นเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่ฮิตกันก็ประมาณที่จารย์บอกแหละนะ ออฟหลักๆก็แค่สองอันบนที่เราเล่นนะเห็นเยอะสุดก็สีส้มนะครับก็คือ สีส้มเนี่ย ใช้ทั้งทีมเลยทุกตัวด้วยทุกสายครับทุกสายไม่ว่าจะเป็นปีปีตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรขาวคือมันมันอัพพลังของทักษะก็คือสมมติเราอัพให้มังกรขาวแล้วมังกรขาวอัพขั้นที่เป็นของทีมอ่ะหกปีก็ได้อยู่ดีอ่ะคนเลยเลือกอัพสีส้มกันแทบจะแบบ แทบทั้งทีมเลยอ่ะตามที่อาจารย์ดูที่เขาส่งมาให้ดูครับสีส้มแบบแทบจะรู้เลยอ่ะลองลงมาก็ ส้มสองเขียวสองอะไรเงี้ยครับให้มีความสามารถจากกายแท้ให้แรงขึ้นจริงๆเนี่ยถ้าเราคิดว่า damage จากหกปีกมันดูจัดจ้านอ่ะ เราจัดหกปีกที่มันเป็น เต็งๆไปเลยยังได้โดยไม่ต้องพึ่งกายแท้ก็ได้นะเป็นสีส้มทั้งหมดอ่ะ อืม ไหนขอดิแหวนโคตรสวยเลยครับ โอ้โหแหวนสวยมาก ออร่าแหวนสวยมากครับเขาทำออร่าแหวนได้สวยจริงๆนะแต่ว่าอยากเห็นสีอื่นครับ มันไปเปิดตัวละครที่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วกัน นาลี อุ้ยไม่ได้ดินาลีไม่ได้เล่นเพราะว่าตัวของนาลีแหวนที่นาลีใช้เนี่ยมันจะไปปกไปใช้กับตัวอื่น เอาใช้อ่า คือจริงอ่ะจะเข้าใจเลยคำว่าใช้ skill มันดีกว่ากายแท้ มันก็เลย buff ไว้นั่นกันเยอะอ่ะ เราเสียสละสักหนึ่งวงให้ก็ได้ครับอยากดูสีอื่นอ่ะ กายแท้สีเขียวครับ ขอดูสีสิ อัพแล้วอัพเลยด้วยเชี่ยแหวนสวยมาก อุ้ยออร่าแหวนแบบเห็นแล้วแสบตามากครับเป็นสายฟ้าด้วย สุดจัด แต่ยังไงสีส้มก็น่าจะดีสุดจริงๆอย่างที่เขาทำครับเพราะว่าทำแล้วมันได้ความเสียหาย skill ทั้งทีมอะแล้วหกปีกออกไปปาดทีนึงก็คุ้มอยู่แล้วครับไม่ต้องทำสีอื่นหรอกส่วนสีฟ้าโจมตีเดี่ยวครับก็คือเหมาะกับน้องเสือนะครับสีฟ้าคือการโจมตีเดี่ยวจะเหมาะกับน้องเสือมากๆ ขอดูสีฟ้าซิว่าลูกเป็นยังไงบ้างครับ เชีย สีฟ้าก็สวยครับแต่สีฟ้ามันเป็นโจมตีเดี่ยวซึ่งเสือชอบใส่ให้เสือทั้งสี่วงยังได้นะโจมตีเดี่ยวอ่ะเสือชอบนะครับแต่ว่าณแพทปัจจุบันอ่ะยังไงยังไงคนก็ต้อง คนตอนนี้เขาก็ต้องทำไม่ได้กันหมดนะครับทำ เฮ้ยเกือบอัพผิด ทำสีส้มคุ้มสุด ก็ว่าอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรครับเห็นละ นี่ครับสีส้ม โหเดี๋ยวอันนี้ในอนาคตอาจจะทำได้ด้วยนะเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยในอนาคตอ่ะ เนี่ยพวกเนี้ยอนาคตอาจารย์คิดว่าอาจจะมีให้ทำ อนาคตนะครับไม่รู้จะเป็นสีอะไรนะแต่อาจารย์ชอบมากเลยเอาดิ แค่สีส้มอย่างสวยโหสีออร่าสวยจัดครับออร่าสวยจริงๆครับยอมรับเลยออร่าสวยมากครับ อืมก็เป็นเขาเรียกว่าออร่าสีของแต่ละตัวที่จะเสริมการเล่นให้กับเรานะครับมันมันรู้สึกว่าจะอัพไปแล้วอัพไปเลยนะเพราะว่าเหมือนเป็นคำถามที่เขาถามว่าคุณจะเลือกอัพใช่ไหมเพราะว่าเหมือนมันเหมือนมันไปแล้วเหมือนไปเลยครับแล้วเราก็หาอย่างอื่นมาช่วยอัพ status เพิ่มให้กับ ทีมเราแล้วเราก็เนี่ยใช้เยอะมากเลยนะ ต้องต้องฟาร์มต้องซื้อเอาแต่ว่ารับรายวันก็ได้นะอันเนี้ยจะเห็นรับฟรีๆมาได้ร้อยยี่สิบละ อาจจะพวกกิจกรรมกิจกรรมก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับบอกว่าเป็นทางเลือกกับทุกคนได้ จานิงว่าคิดว่าสีทองเนี่ยน่าจะสำคัญสุดสีทองแม่งใส่ให้ทุกตัวก็ได้กายแท้ไม่ต้องพึ่งหรอกพึ่งความเสียหายจากทักษะ แรงๆเพียวๆจบ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับความสามารถของการปะทุแหวนนะครับจะเรียกว่าปะทุแหวนแล้วกันเนาะมันจะได้ดูแบบอลังการแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับเป็นความสามารถในการปะทุแหวนที่เรียกความสามารถทักษะของเราได้ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับและแถมเนี่ยจารย์ชอบมากเลยว่ามันมีความสามารถที่ให้ทั้งทีมด้วยดังนั้นเนี่ยเราทำตัวเราเองตัวหนึ่งแล้วแต่เพื่อนร่วมทีมก็ได้อานิสงส์ด้วย นะได้อานิสงส์ด้วยถือว่าดีมากครับ อืมนี่สีเขียวครับ สีเขียวก็ถือว่าสวยนะ สีเขียวสักสองวงให้ทักษะมีความแรงหน่อยก็ได้ครับ เล่นกับทักษะสักหน่อยก็ได้ แล้วก็สีฟ้าจากเสือนะครับ อือหือ สวยจริงๆครับ สีสวยมากๆนะครับ ไงก็เดี๋ยวรอเข้าไต้หวันนะ แต่ว่าไทยก็คงรอนานนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าคุ้มค่าในการเล่นแน่นอน สีมันสวยจริงๆครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์จีนมีอัปเดต patch ใหญ่ไป แปดร้อย เมกด้วย ประมาณไม่ถึงแปดดิ ประมาณ สามร้อย สองร้อย เมกอะไรเงี้ย ไม่รู้อัปเดตอะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกที Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้ ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund สปอนเซอร์ของช่องช่องเรานะครับ ไม่ต้องกลัวโดนแบนเลย เพราะว่าเขาจดทะเบียนพาณิชย์อย่างถูกต้องไม่มี refund อย่างแน่นอนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ